ตามตามข่าวนิดนึงกระแสข่าวว่ามีประเด็นกับพี่บีน้ำทิพย์นิดนึง
ว่าเรามีประเด็นกับพี่บีน้ำทิพย์
อ๋อ ก็ ก็เป็นจริงตามข่าวแหละค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรพี่พิมเขา add ไลน์เซมาจริง แต่คือไม่มีอะไรค่ะ
อ่า ตกใจไหมคะที่พี่เขา add ไลน์มา
ตกใจเพราะเซไม่รู้จัก
พี่เขาคุยอะไรยังไง
ไม่คุยค่ะ ไม่ได้คุย
ไม่ได้
ตามข่าวเหมือนว่าพี่บีค่อนข้างโกรธ
คือเซได้คุยกับพี่บีแล้ว แล้วก็ก็ไม่มีอะไรคือไม่เราไม่ได้คุยกันนะคะก็คือ
ก่อนหน้านี้มีได้รู้จักพี่ฮิมมาก่อน
ไม่รู้จักเลยค่ะ
เห็นเห็นว่าพี่บีมาถามเราด้วยว่าแบบว่าเขามาจีบเราหรือเปล่า
กับพี่
เจก็คุยกับพี่บีเพราะพี่บีเขามาถามเจ แล้วเจก็ตอบว่าพี่เขา
เออ
add ไลน์เซมาจริงก็แค่นั้นนะคะ
แต่ว่าพี่ค่อนข้างข้องใจเหมือนกันใช่ไหมเอ่ย
น่าจะใช่มั้งคะ
แต่สำหรับตัวเรายืนยันว่ากับพี่ฮิมเขาไม่เราไม่ได้จีบ
ไม่มีค่ะเจบล็อกไลน์เขาไป
เราไปเจอได้ยังไงอ่ะ
เรียกว่าตัดสับ
ไม่รู้คือเจไม่เคยรู้จักเขาอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ดีเขาก็ add ไลน์ขึ้นมาซซึ่งแบบไลน์เจก็ private อยู่ด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่กับพี่บีก็ไม่ได้มีเกาเหลาเนาะเรื่องผู้ชาย
ไม่มีค่ะ คือหลังจากวันนั้นก็คุยกันดี แล้วก็เป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องได้อะค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็หน้าคล้ายพี่บีหรือเปล่าเป็นสไตล์พี่ฮิมเขา
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
เหตุที่เราบล็อกไลน์เขาเป็นเพราะว่าเราอยาก
เพราะว่าเซไม่รู้จัก เซก็เลย คือถ้าเกิดใครที่เซไม่รู้จักเซก็จะบล็อกไลน์
อันนี้มีถามพี่บีก่อนไหมคะว่าว่าต้องบล็อกไลน์พี่เขาเลยไหมอะไรยังไง หรือว่าตัดสินใจเองเลย
อ่า ตัดสินใจเองเลยค่ะ เพราะว่าเซไม่รู้จักอยู่แล้ว
เห็นเห็นพี่บีเห็นแบบถึงถึงขั้นถึงแบบว่ากระโดดถีบลงไม้ลงมือกับฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ ก็ตามอย่างที่เป็นข่าวแหละค่ะ แต่ว่าเซไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แต่เขามีเรื่องปะทะกันจริงใช่ไหมคะ
เซไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
แต่เรารับรู้เรื่องนี้อยู่
ก็มีคนโทรมาบอกแต่ว่าคือเซไม่อยู่ในเหตุการณ์เซก็พูดไม่ได้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
หลายคนอาจจะบอกว่าเราเป็นอาจเป็นตัวปัญหาอะไรเงี้ยเรื่องแบบทำให้เขาทะเลาะกันอะไรเงี้ยเรานอยไหมคะ
เออก็มันไม่ได้เป็นความจริงเซก็เลยไม่นอยค่ะ คือไม่ได้ไม่ได้เป็นความจริง
ถึงพี่เขาเดินหน้าจีบก็ไม่โอเคใช่ไหมคะ
ไม่โอเคค่ะ เพราะว่าเรารู้จักกับพี่บีมานานแล้ว
อย่างยากไหมว่าเราต้องทำงานร่วมกับพี่บีด้วยต้องเจอกันตามวงการในแบบ
เออมันเรื่องมันจบตั้งแต่คืนคืนนั้นแล้วอะค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ต้องระมัดระวังตัวตัวเองมากขึ้นไหมแบบว่าหนุ่มๆเข้ามาเยอะอย่างเงี้ยเออ
<laughs> เออไม่นะคะ เพราะว่าถ้าเซไม่รู้จักใครเซก็บล็อก
หรือเรามีคนคุยอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
<laughs> เออก็ประมาณนั้น <laughs>
อ่าเป็นแฟนหรือยัง
อยากให้โฟกัสเรื่องอย่างอื่นดีกว่า
ก็เรียกว่าให้เกียรติคนที่เราคุยอยู่ก็เลยแบบเลือกไม่คุยกับผู้ชายคนอื่นนะ
<laughs> ให้เกียรติใช่ค่ะ
ยืนยันเนาะกับพี่ฮิมไม่ได้มี
ไม่มีอะไรค่ะ แน่นอน
เขาได้ถามถึงไหมคะกับเรื่องพี่หิมคนที่เราคุย
หนุ่มที่เราคุยอยู่อะค่ะ
อ่า เขาไม่รู้เรื่องนี้อะค่ะ ก็ไม่รู้
คนในคนนอกคะ ในคนนอกคะ
กลัวว่าเขาจะแบบเข้าใจผิดหรือเขาจะนอยอะไรอย่างงี้ไหมคะถ้าทราบ ถ้าทราบข่าว
ถ้าทราบข่าวเหรอเขาไม่น้อยหรอกเขาเชื่อเซเขาเชื่อเซอยู่แล้วค่ะ
อ่า